วันนี้เราก็จะมาทำคลิป School Makeup นะคะ คืออ้ำอะเข้าก่อนเกณฑ์หนึ่งปี คือชิลมากทุกคนแล้วชอบช่วงมัธยมมากม สี่อ้ำได้เป็น lead leader อะไรเงี้ย ซ้อมหนักมาก ซ้อมจนหัวเข่าแบบ ช้ำอะทุกคนมันช้ำแบบช้ำทั้งขาสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Rapee K นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป School Makeup นะคะ ก็คือแต่งหน้าไปโรงเรียนนั่นเอง คือตอนเนี้ยชุดย้อนวัยมากชุดพร้อมผมพร้อมนะคะ ก็คือมปลายอะโรงเรียนอ้ำอะจะให้ผูกโบสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มต้นจะให้เป็นสีขาวจะต้องถักเปียคู่นะคะก็ไปแต่งหน้ากันเลย แต่งหน้าไปโรงเรียนอ้ำก็จะไม่ได้แบบแต่งหนามาก ก็คืออุ้ยช่วงเนี้ยแบบหน้าโทรมมากนะคะ เพราะว่าตัดงานดึกเนาะแล้วก็นอนดึกด้วย ใช้คอนซีลเลอร์เหมือนเดิมนะคะ ของ Cathy Doll เหมือนเดิมเบอร์ศูนย์หนึ่งดีมาก เอาจริงๆไปโรงเรียนอ้ำก็คือทาแต่คอนซีลเลอร์นะคะ ช่วงนั้นคือแบบช่วงที่อ้ำเรียนอยู่ก็คือแบบหน้าใสมากแบบไม่มีสิวเลย ไม่มีรอยสิวเลย แต่ช่วงนี้หน้าเป็นสิวหนักมากนะคะ เพราะว่านอนดึก ตัดงานด้วยดูซีรีส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอุ้ยทำไม <laughs> ตกใจเหมือนกัน ใช้ฟองน้ำเกลี่ยคอนซีลเลอร์นะคะ แต่งลุคใสๆนะคะทุกคน เอาจริงคือจบมาสองปีแล้วคิดถึงมากเลยทุกคน ช่วงวัยมัธยมเป็นช่วงที่แบบว่าสนุกที่สุดแล้วสำหรับอ้ำนะ มันสนุกมากอะทุกคนมันไม่ต้องคิดอะไรแบบมันสนุกอะ สนุกกว่าช่วงมหาลัยเยอะเลย จริงๆตอนเนี้ยคืออ้ำอะเข้าก่อนเกณฑ์หนึ่งปีนะคะ ก็คือไม่ได้เรียนอนุบาลสามนั่นเอง ก็คือตอนเด็กๆอะเรียนอยู่ที่ ชัยภูมินะคะ เรียนอยู่บ้านนอกเลยแหละทุกคน มันเป็นแบบเป็นโรงเรียนแบบชนบทอะทุกคน มันไม่มีอนุบาลสาม ก็คือจบอนุบาลสองก็คือมาต่อโรงเรียนประถมที่โคราชเลยปหนึ่งนะคะ ก็เลยเข้าก่อนเกณฑ์หนึ่งปีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคอนซีลเลอร์ แล้วก็เซตแป้งอันนี้ก็คือเป็นแป้งที่บางเบามากทุกคน เป็นของสะสีนะคะ เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ ก็ไป เอาจริงลุคไปโรงเรียนไม่มีอะไรมาก ทุกวันตื่นมาทาคอนซีลเลอร์บางวันแบบ ก็คือช่วงนั้นไม่มีสิวใช่ปะก็ทาคอนซีลเลอร์อย่างเดียว แล้วก็ปัดแก้ม ทาคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วก็เซตแป้งนิดหน่อย แล้วก็ปัดแก้ม แล้วก็ตัดขนตานิดนึงอะไรเงี้ย เหมือนช่วงมัธยมอ้ำไม่ได้ห่วงสวยเลยว่าไม่ได้ห่วงสวยเลยแบบปล่อยโทรมมาก ไม่รู้อะแบบไม่ได้ห่วงสวยเลยอะปล่อยแบบปล่อยโทรมสุดๆ คือชิลมากทุกคนแล้วชอบช่วงมัธยมมาก แล้วอีกอย่างก็คือขี้เกียจแต่งด้วยทุกคน แล้วช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยได้รู้จักเครื่องสำอางอะไรมากอะทุกคน get feel ปะไม่ค่อยอยากแต่งอะคือซื้อ คืออ้ำเป็นคนที่ชอบลิปซื้อลิปมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คือซื้อแค่ลิปอะช่วงนั้นคือซื้อแค่ลิปแบบพวกรองพื้นพวก contour highlight blush on เนี่ยไม่ค่อยซื้ออะทุกคนไม่ค่อยอิน แต่แบบพอโตมาก็อิน
รักสวย รักงาม รักนวล รักสวยรักงามมากขึ้นนะ
ก็ อุ๊ยลืมบอกเลยทุกคนเหมือนเดิม Cathy Doll เหมือนเดิมนะคะ contour เนาะอันนี้คือเร็วมากแล้วก็เขียนคิ้วนะคะโนโวเหมือนเดิมศูนย์สามเนาะ เขียนคิ้วคืออ้ำจะเขียนแค่หางนะแล้วก็เกลี่ย แต่ตอนนี้อ้ำไปกันคิ้วมาแล้วคิ้วมันแหว่งแล้วก็จะเขียนตรงที่มันแหว่งแค่นี้ทุกคน ปัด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  คือแบบไปย้อนดูแบบ story เก่าๆใน ไอ จี อะช่วงมัธยมอะคือสนุกมากไม่อยากโตเลย ประมาณนี้นะคะ โรงเรียนอ้ามาให้ติดกระดุมคอปกด้วยนะ แต่แบบบางวันก็ปล่อย บางวันก็แบบไม่อยากติดก็แค่นี้นะคะ จะบอกว่าช่วงมัธยมเป็นช่วงที่ขาวมากเพราะว่าใส่เสื้อแขนยาว แล้วตรงเนี้ยจะไม่โดนแดดเลยทุกคน ก็จะแบบว่าขาวแบบผิวขาวมากอยู่แต่ในห้องแอร์ก็จะขาวมาก แล้วพอมหาลัย คือใส่เสื้อแขนสั้นแล้วแบบคอกว้างถึงตรงเนี้ยทุกคนแบบชุดนักศึกษา ก็คือดำมากช่วงเนี้ยดำมากแบบผิวคล้ำลงมากเลยนะ ต่อมาก็จะปัดแก้มกันเลย คือเร็วมากทุกคน ปัดแก้มจะใช้เป็นของ Canmake นะคะ เบอร์เบอร์สิบสองของ Canmake อันนี้จะมีเหมือน shimmer ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปัดอ่อนมาก เพราะว่า ช่วงนั้นมันหน้าใสไงทุกคน แล้วพอแบบอากาศร้อนๆ พอเหมือนอยู่ในห้องแอร์เสร็จพักเที่ยงอะไรเงี้ย อาคารอ้ำอะคืออยู่หน้าโรงเรียนเลย ส่วนโรงอาหารน่ะอยู่กลางโรงเรียนก็คือเกือบ ก็คือเดินไปไกลอะทุกคนก็มันร้อนอะเนาะช่วงนั้นอะก็คือแบบหน้าอมชมพูมากเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้แบบว่าหน้าใสอมชมพูมากตอนนั้นนะแบบอากาศร้อนๆพออยู่ในห้องแอร์เสร็จแล้วก็ไปเจออากาศร้อนๆแล้วหน้าอมชมพูแบบหน้าแดงแป๊ดแบบไม่ต้องปัดแก้มเลยอะทุกคนช่วงนั้นอะช่วงมัธยมคือแบบสุดๆแล้วอะทุกคน รู้สึกว่าเพื่อนในห้องอะสนิทกันเร็วมากทุกคน เพื่อนในห้องอ้ำอะมีประมาณสี่สิบกว่าคนอะทุกคน แล้วสนิทกันเกือบทุกคน แล้วแบบมันสนุกมากจริงๆอะไม่รู้พูดคำว่าสนุกไปกี่รอบแล้วแต่มันสนุกมาก แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะของ Maybelline เหมือนเดิม ปัดนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆ แต่ปกติวันไปเรียนธรรมดาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ปัด แต่ว่าถ้าเกิดมีงานมีอะไรเงี้ยก็ขอปัดหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วอะทุกคน คือมันง่ายมาก แต่งหน้าไปเรียนของอ้ำคือมันง่ายมาก ขอเพิ่มอายไลเนอร์นิดนึงนะคะ ตรงหางตาให้ดูตามันยาวขึ้น แต่แบบช่วงที่อ้ำเรียนมัธยมอะเป็นช่วงโควิดพอดี เป็นช่วงที่อยู่มห้าแล้วโควิด แล้วตอนมห้าคือเรียนออนไลน์แบบเยอะมากอะทุกคน แล้วแบบว่าเสียดายช่วงเวลาตอนนั้นมากก็คือแบบไม่ค่อยได้แบบใช้เวลากับเพื่อนเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าคือเรียนออนไลน์เนาะ สมมติว่าหนึ่งในหนึ่งอาทิตย์เรียนห้าวันใช่ไหมทุกคน ก็เหมือนมันจะมีช่วงแรกที่เปิดเทอมช่วงแรกนะคะ ที่แบบโควิดระบาดหนักมาก ช่วงนั้นก็คือโรงเรียนก็จะจัดมาตรการแบบว่า ก็คืออ้ำอะเลขที่ประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ประมาณนี้ ก็เหมือนอยู่กลุ่มที่สองอะทุกคนถ้าแบ่งกลุ่มนะ เพราะว่ามีสี่สิบกว่าคนใช่ปะแล้วก็อ้ำอะเลขที่สามสิบเอ็ดก็อาจจะแบ่งอยู่กลุ่มที่สองวันไปเรียนใช่ไหมทุกคน ก็คือวันแรกอะวันจันทร์ก็เหมือนอ้ำจะหยุด แล้วก็จะได้ไปวันอังคารเพราะว่าอ้ำอยู่กลุ่มสองไงแล้วก็ช่วงหลังๆก็ไปเรียนเต็มไปเรียนเต็มห้องได้อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเรียนออนไลน์แค่บางวันอ้ำโรงเรียนอ้ำจะเรียก Miss กับ Master Miss ก็คือเรียกแทนคุณครูผู้หญิงกับ Master จริงๆเรียก Master แทนครูผู้ชายนะคะ ส่วน Brother ก็คือเหมือนเป็นผออ่ะเป็นเหมือนแทนแทนสมมติว่าโรงเรียนอื่นเรียกว่าผออะไรเงี้ยแต่โรงเรียนอ้ำเรียกว่า Brother นะคะ Brother ใช่ทุกคนก็สนุกอะสนุกมากทุกคน จะบอกว่าสนุกมาก เจอเรื่องแบบโอ้โห แต่ละเรื่องแบบสนุกอะแล้วก็เพิ่ม dolly eye เนี่ยเมาส์เพลินจนแบบไม่ได้บอกอะไรเลยทุกคนก็คือวันนี้มาเมาส์สนุกสนุกกันแค่นี้เอง แล้วก็อาจจะใช้ไฮไลท์ใน palette blush on นะคะ เติมเติม นิดน้อย ถ้าตอนเนี้ยใครอยู่มัธยมอยู่หรือว่าแบบเรียนมัธยมอยู่ก็คือแบบเก็บความสนุกไว้นะ แบบว่าเต็มที่กับมัธยมนะทุกคนเพราะมันสนุกมากแล้วแบบพอแบบเวลาผ่านมาทุกคนจะคิดได้ว่าแบบช่วงวัยมัธยมเป็นวัยที่สนุกที่สุดแล้วอะไรเงี้ยพอช่วงม สี่ม สี่อ้ำได้เป็น lead leader อะไรเงี้ยก็ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ เหมือนก็ฝึกอะฝึกโอ้โหส่วนตัวอ้ำอะเป็นคนที่เรียนไม่เก่งแต่ขยันเรียนเข้าใจปะเรียนไม่เก่งแต่ขยันทำงานตามงานอะไรเงี้ยเกรดมันก็เลยดีขึ้นแหละแต่ไม่ดีถึงขั้นแบบโอ้โหยื่นมอดังๆได้แต่ก็ดีในระดับเราถูกปะแบบเกรดสามนิดๆอะไรเงี้ยอืมเป็นเด็กกิจกรรมด้วยทุกคนเหมือนวันกีฬาสีเป็นเชียร์ลีดเดอร์อะไรเงี้ยเป็น center เพราะว่าตัวเตี้ยช่วงนั้นม สี่ซ้อมหนักมากซ้อมจนหัวเข่าแบบช้ำอ่ะทุกคนมันช้ำแบบช้ำทั้งขาช่วงปิดเทอมเหมือนช่วงม สี่ตอนนั้นนะกีฬาสีจะมีช่วงพฤศจิกาแล้วเดือนตุลาเราจะต้องปิดเทอมใช่ปะแล้วทั้งเดือนตุลาคือซ้อมทั้งเดือนแบบทั้งเดือนเลยแล้วโรงเรียนอ้ำติดกับโรงพยาบาลเวลาพักอ่ะก็จะข้ามถนนมันจะเป็นซอยอ่ะซอยระหว่างโรงเรียนกับโรงพยาบาลซอยเล็กๆกันทุกคนแล้วก็ข้ามซอยเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปซื้อข้าวกินทุกคนเพราะว่าที่โรงพยาบาลคือข้าวถูกแล้วก็อร่อยมากข้าวในแบบว่ามินิมาร์ทในโรงพยาบาลอ่ะทุกคนเออทุกเที่ยงอะไรเงี้ยก็จะแบบซื้อสลัดแต่ช่วงนั้นลดน้ำหนักไงซื้อสลัดซื้อสลัดโลอะไรเงี้ยโอ้อร่อยมากทุกคนคือมันสนุกมากแล้วช่วงนั้นก็แบบซ้อมหนักมากเหมือนช่วงเปิดเทอมก็เลิกเรียนตอนนั้นช่วงนั้นเรียนพิเศษโรงเรียนอ้ำอาจจะเลิกเรียนบ่ายสามสี่สิบห้าแล้วก็เรียนพิเศษเลิกเป็นสี่โมงสี่สิบห้าอะไรพอเลิกสี่โมงสี่สิบห้าเสร็จก็ลงมาซ้อมซ้อมจนบางวันอ่ะถึงทุ่มหนึ่งอ่ะทุกคนซ้อมจนประตูข้างหน้าโรงเรียนอ่ะมันจะเป็นประตูใหญ่ที่แบบมีรถยนต์เข้ามาใช่ปะมีรถยนต์แล้วก็มีประตูเล็กที่แบบให้นักเรียนเดินเข้ามาสวัสดีคุณครูอะไรเงี้ยปิดทุกคนแล้ววันนั้นอะพอประตูข้างหน้าปิดใช่ปะเราอะก็ต้องเดินอ้อมเพื่อไปประตูข้างเพราะว่าประตูข้างอะจะมีรปภแล้วก็ประตูข้างอะจะเปิดอยู่แต่เราอะขี้เกียจเดินเราก็เลยต้องปีนทุกคนประตูตรงนั้นมันล็อกแล้วเราก็ต้องปีนอะปีนหน้าต่างอะทุกคนแล้วก็จะไปโผล่อีกข้างหน้าทุกคนแล้วม ห้าช่วงม ห้าก็เปิดเทอมมาแล้วก็ได้เป็น staff นำเชียร์ตอนแรกอะเพื่อนจะให้เป็น lead แต่แบบเออเราไม่ได้อยากเป็น lead อะเราอยากเดินขบวนเพราะว่าแบบว่ามสี่มห้ามสี่เราก็เป็น lead แล้วเนาะแต่มห้าเราก็แบบอยากเดินขบวนบ้างอะไรเงี้ยเออเราก็เลยลงเดินขบวนนะคะช่วงนั้นเป็นธีมแฮร์รี่พอตเตอร์มั้งเหมือนเป็นธีมอวกาศแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรสักอย่าง something อะไรเงี้ยอืมก็ลืมแต่งหน้าอันนี้คือทาลิปแล้วนะทุกคนก็คือเป็นของ Holika Holika เบอร์ศูนย์สี่นะคะเป็น คอลเลคชันเก่า แค่นี้นะคะเสร็จแล้ว ง่ายมากเลยอะ เนี่ย แล้วขึ้นม หก มาก็ ติวติวเกือบทั้งเทอมม หก เทอมหนึ่งได้เรียนออนไลน์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่แบบไม่รู้ว่าติวติวแบบติวหนักมากทุกคน คือติวแบบติวทั้งวันอะอาทิตย์หนึ่งคือติวไปแล้วอะเกือบทั้งอาทิตย์อะทุกคนติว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 อะไรเงี้ยมันจะมีคลิปช่วงมัธยมที่อ้ำเคยถ่ายลงอะทุกคน ทุกคนก็ไปดูกันได้นะ เป็นคลิปนานแล้วแหละ ปีหนึ่งแล้วมั้งที่เราลงอะไรเงี้ย ทุกคนก็ไปดูกันได้คือมันสนุกมากช่วงมัธยมก็ถ้าใครเรียนอยู่มัธยมตอนนี้ก็ขอให้ enjoy กับชีวิตนะคะ แล้วก็ enjoy กับการเรียนด้วยทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็สนุกกับมันให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย